ค่ะ น้องปิงทราบไหมคะว่าคำขวัญอำเภอสะเดามีว่าอะไร
อ๋อ น้อง รู้ไหมรู้ไหม
รู้ไหมลูก
รู้ไหม คำขวัญของอำเภอสะเดาน้องรู้ไหม
ดู
รู้น่ารักมากรู้แล้ววันนี้หนูมากับคุณแม่แล้วขึ้นไปบนยอดเขาหรือยังคะ
ยังค่ะพร้อมแล้วค่ะ
อ๋อ นี่คุณแม่เตรียมมาไหมครับเนี่ยอ๋อคุณแม่เตรียมมานะครับไม่รู้ล่วงหน้าเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมอบกระเป๋าเนาะพี่มากอกเนาะอ่ะพร้อมครับดูความอัจฉริยะของเด็กอำเภอสะเดาว่าเด็กสะเดาเก่งแค่ไหนพร้อมนะครับพร้อมนะลูกนะ
เขาเลสะดุดตาบ้านไทยจังหลอน
เอา บ้านไทยจังหวัดแล้ว
ปะตังเปสะเรียเฮือนหายาตั้มเขาลุช้าง เสือสลัง เขื่อนห้วยกู ประตูสุดมาเลเซีย
สุดยอ
ขอเสียงปรบมือด้วย
ดขอเสียงปรบมือเลยเราเลยต้องให้พี่น้ำหอมครับคนสวยนะครับของจังหวัดสงขลาได้มอบกระเป๋าใบ
ครั้งหนึ่งค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยเด็กสะเดา นะครับเด็กสะเดานี่สุดยอด คนสวยครับโอเคขอบคุณพี่น้ำหอมนะครับขอบคุณ